สบายดี มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอันซอสใส่พิซซ่าเนาะ หรือว่าสิกินกับอันสปาเกตตีก็ได้ สำหรับสูตรและวิธีเฮ็ด เฮามาตามมาชมกันเบิ่งเลย ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันประมาณ 3 บ่วงแกง น้ำมันโอลิวเด้อ หรือว่าน้ำมันอันพืชธรรมดาก็ได้ กระเทียมสองหงีม หอมหัวใหญ่เคิ่งหัวเด้อ เฮาจะคั่วให้อันกระเทียมกับหอมหัวใหญ่มันหอมก่อน เฮาจึงเอาหมากเล่นลง ในเมื่อกระเทียมมันเริ่มหอมขึ้นมาแล้วก็ใส่อันซอสหมากเล่นลงไป ซอสหมากเล่นนี่ข้อยใส่อันแบบกระป๋องเด้อ รสธรรมชาติเด้อ ข้อยใส่อัน 400 กรัม ตอนนี้เฮาจะใส่ไฟกลางเด้อ แล้วก็ใส่อันใบบัวละพาอิตาเลียน หรือว่าใบบัวละพาฝรั่งเนาะ ใส่สามสี่ใบนี่แหละเพื่อความหอม ใส่เกลือลงไป 1 บ่วงกาเฟ น้ำตาล 2 บ่วงแกง เฮาก็ตุ๋นด้วยไฟกลางไฟอ่อนเด้อ ประมาณ 5 นาที 5 นาทีผ่านไปพี่น้อง แล้วบัดนี้เฮาก็สิอันเอาขึ้นเลย มักออกหวานๆ เฮาก็เพิ่มน้ำตาลเนาะ ปิดไฟเลย สุดท้ายเฮาก็ใส่พริกไทยลงไปเนาะ ใส่ตามใจมักเด้อ ประมาณนี้ ก็คน เรียบร้อย ซอสพิซซ่าเฮา สิกินกับอันสปาเกตตีก็ได้เด้อ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน พบกันในคลิปต่อไป ถ้ามักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อ สำบายเลย บ๊ายบาย